ค่ะชื่อนัทค่ะอ่านัทมีปัญหาเกี่ยวกับมดลูกนะคะ พอได้มาทานโมซ่าตัวนี้ก็มีความรู้สึกแปลกและแตกต่างก็คือสีเม็ดแรกที่กินเข้าไป น้ำฉี่ของตัวเองนี้มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับน้ำล้างกาแฟถ้วยกาแฟที่เราดื่มครั้งสุดท้าย มีความแปลกและแตกต่างก็คือรู้สึกสบายตัว รู้สึกการปรับสีผิว การ ดูดูผิวตัวเองไม่รู้สึกว่าจะมีออร่ามากขึ้น แล้วก็การปวดหน่วงของมดลูก จะจะตึงกระชับจะปวดน้อยลง จะมีอาการแปลกและแตกต่างจากเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเป็นอะไรอะมดลูก
และ เมื่อก่อนเอ่อนัดเป็นเอ่อ มดลูกต่ำมดลูกหย่อนนะคะ แล้วคราวนี้ก็จะมีเกี่ยวกับตกขาวมีอะไร แล้วคราวนี้ก็คือมีเชื้อที่หมอเขาบอกว่าจะมีเชื้อมะเร็งปากมดลูกตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วค่ะ คราวนี้ก็มีอาการที่ออกมาได้เห็นได้ชัดคือตอนนี้ทานไปได้สิบห้าวันแล้วค่ะ มันจะมีเลือดปนเมือกเมือกมุกมุกอะค่ะ ออกมาขับออกมาเยอะจากรู้สึกว่าจะเป็นทางข้างในออกมาเหมือนเป็นผนังมดลูกหรือเปล่านั้นนะไม่เข้าใจว่าจะเรียกว่าอะไร แต่ว่ารับประกันว่าตัวนี้ทานแล้วดีค่ะ มีความแปลกและแตกต่างคือร่างกายสดชื่นขึ้น แล้วก็ แม้กระทั่งระบบ <laughs> เต้านมเนี่ยค่ะจากไข่ดาวเริ่มเป็นไข่ต้มแล้วยืนยันและ confirm ค่ะ
ค่ะ
ดีจริงๆค่ะ ขอบอกต่อเลยนะคะนี้รับประทานด้วยตัวเองเพราะว่าพี่เปิ้ลวารีเขาแนะนำค่ะ ก็เลยได้มารู้จักโมซ่าตัวนี้ เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ ที่มีปัญหาเกี่ยวกับภายในอยากให้โมซ่าไปช่วยดูแล ได้ผลดีจริงๆค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ confirm
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ